หนาวมากจ้ะทุกคนขนาดเป็นน้ำแข็งนะเนี่ยหิมะยังไม่ร่วงก็หนาวขนาดนี้ทุกคน ถ้าหิมะร่วงจะหนาวขนาดไหน ก็จอยก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูจ้ะหมอกก็ลงหนาหนาเพื่อนๆนะมองแทบไม่เห็นหลังคาเรือน นั่นแหละจ้ะบรรยากาศที่เมืองนอกช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ บางคนก็หดหู่บางคนก็ชอบนะแต่จอยก็โอเคอยู่จ้ะชินแล้วจ้ะทุกคน ชอบใครชอบมันชอบไม่เหมือนกันเนาะนั่นแหละจ้ะเนี่ยเกล็ดน้ำแข็งติดอยู่บนต้นไม้อะจ้ะมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือโบสถ์จ้ะโบสถ์ที่จอยเคยพาทุกคนไปนั่นแหละจ้ะทุกคน พาทุกคนดูนู่นดูนั่นดูนี่เห็นไหมคนก็พาหมาเดินพาหมาวิ่งจ้ะ กลับมาถึงบ้านจอยก็จุดเทียนหอมจ้ะนะ มันเข้ากับบรรยากาศออกไปข้างนอกหนาวๆพอเข้าบ้านก็ทำตัวให้อบอุ่นจ้ะนะเปิดเครื่องทำความร้อนจุดเทียนหอมแล้วก็รีแลกซ์จ้ะ เนี่ยจ้ะ มันหอมหอมนะเพื่อนๆเทียนหอมเนี่ย